I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรมาร์กหน้าที่ดีอีกสูตรไว้ให้ไปลองทำมาร์กกันดูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เป็นสูตรมาร์กหน้าลดสิวฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า และยังช่วยทำให้ใบหน้าของเราขาวกระจ่างใส แล้วก็รูขุมขนตึงกระชับแบบง่ายๆค่ะ ก็จะมีแค่2อย่างนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็ดินสอพองค่ะ ง่ายๆแค่2อย่างผิวหน้าของเราก็จะสวยใสได้แล้วค่ะ ดินสอพองนะคะ ช่วยดีท็อกผิว ช่วยลดสิวฝ้าจุดด่างดำคุมมัน แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลงค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ มีวิตามินซีที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ และยังช่วยทำให้รอยฝ้าจุดด่างดำค่อยๆจางลงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ดินสอพอง1ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ 1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ 1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราคนสูตรมาร์กหน้าให้เข้ากันเลยนะคะ
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게
มีแค่ดินสอพองแล้วก็น้ำมะขามเปียก เราหาได้แบบง่ายๆค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะขาวกระจ่างใสพวกรอยฝ้าจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำ ก็จะค่อยๆจางลง ทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งอย่างต่อเนื่อง จะช่วยทำให้พวกรอยสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะ จะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าที่หมองคล้ำนะคะ จะกลับมาขาวกระจ่างใสรูขุมขนเล็กลงอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ สาวๆที่อยากมีหน้าใสไร้สิวฝ้านะคะ ต้องห้ามพลาดสูตรนี้เลยค่ะ ไปลองทำมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ